อันนั้นเป็นลูกของไอ้น้องสาวหลาเนาะ อันนี้แม่
เบาเบาเบา
ว่าสิพาเพิ่นวางแผนไว้ว่าสิพาไปเที่ยวอัน ไปทะเลบางแสนแล้วก็สิไปเที่ยวแถวอัน อหย่างนี้นะแถวกรุงเทพเลยล่ะพี่น้องเนาะเราสิไปไหว้วัดพระแก้วถาติดตาม สบายดี สบายดี สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะ มื้อนี้ ตุ่มมาจากเดินทางมาจากพระราม2พี่น้องก็ลงนั่งรถเมล์มา โอ้ฟูด สิไปอันนี้กำลังย่างข้ามสะพานข้ามขัวพี่น้อง ถนนรถติดแฮงแฮงพี่น้องสิให้เบิ่ง สิข้ามไปฝั่ง ตอนนี้อยู่ถนนไอ้ บางประกอบ ถนนบางกอกน้อย รถติดคักพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาสิข้ามไปฝั่ง แล้วก็สิเนี่ย แล้วก็สิไปห้องอัน ไปห้องน้องสาว ย่างจนหอบพี่น้อง แล้วเขาก็มีลิฟต์ลงอยู่เด้ ไป เดี๋ยวสิไปหาแม่ แม่มาฮอดแล้วพี่น้องอยู่ห้องน้องสาวเนาะ เดี๋ยวสิพา สิไปแบบ จ๊ะเอ๋เรา <laughs> มาบ่ได้โทรหาเราเดี๋ยวนี้ สิไปแบบ ไปเคาะประตู <laughs> บ่ได้โทรหาเราล่วงหน้าเด้ว่าก็บอกเราอยู่ว่าสิมามื้อนี้เนาะเดี๋ยวถามไปเบิ่ง เนาะ ตื่นเต้นพี่น้องสิได้พ้อแม่ <laughs> แล้วมาเที่ยวกรุงเทพเทื่อแรกเนาะเดี๋ยวถามไปเบิ่ง เคาะประตูแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง จ๊ะเอ๋ ว้าว
ดีไปมาแม่มาแล้ว
ว้าวมาแล้วจ้าเร็ว จ้าเร็ว มาเที่ยวคุณน่ะคุณน่ะ เอ้ย จ้าเลยคุณแม่มาแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้วอยู่ห้องน้องสาวเนาะ บรรยากาศ ว้ากินนมบ่แม่ไปเฮ็ดงานหรอบ่
ไปแล้ว โทรมาให้ขอกาแฟไว้จะสิบกว่าไม้
บ่ว่าจะเอาไว้หยังหลายเอ้ยเอาไว้หยังหน่อยแท้
เฒ่าแก่เพิ่นอยากเห็น
โอ้สิซิมบ่
อ้าวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งของฝากพี่น้อง แป๊บนึงเนาะเดี๋ยว ปิดเตรียมครับ
ตุ่มก็มาฮอดห้อง น้องสาวแล้วแต่ว่าน้องสาวบ่อยู่น้องสาวไปทำงานเนาะ กะแม่มาฮอดพี่น้องตุ่มก็ตั้งใจสิมารีวิว ให้พี่น้องเนาะให้พี่น้องแล้วก็สิสัมภาษณ์แม่ปรากฏว่า อัน ตุ่ม มามือไปถือปุ่มปิดเสียงพี่น้องก็เลยบ่ได้ยินเสียงว่าสิสัมภาษณ์แม่นำแล้วก็สิให้พี่น้องฟังบรรยากาศไปนำเนาะก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องคลิปนี้ก็คือแบบว่า <laughs> บ่พอใจอย่างหนักเลยสำหรับตัวตุ่มเองเนาะ ก็สิขอพากย์ให้พี่น้องฟังเนาะเบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเนาะ อันนั้นก็สิเป็นของฝากมาแต่ลาวพี่น้อง แม่เพิ่นเอาอัน ของฝากมาแต่ลาวก็มีกาแฟมีนั่นผักอีคูมี ผักมาแต่ลาวนะอันนี้กระปุกปลาแดกพี่น้องตุ่มถามแม่ว่าแม่อันเอามารถทัวร์เขาให้ขึ้นอยู่ซะบ่แม่ว่าโอ้ยแพ็กอย่างดี <laughs> เพิ่นเนาะเพิ่นเอามาแต่นั่งรถกรุงเทพปากเซมานะพี่น้อง ก็เลยบ่ทำเพิ่นบ่ได้ขนย้ายหยังเนาะก็เขาก็บ่ได้ให้มาหลายดอกมาน้อยๆถ้ามาหลายเขาก็บ่ให้ขึ้นดอกเนาะ ก็นี่น้อง นี่คนบ้านเดียวกันกับตุ่มเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดงานแต่ว่า พอเห็นตุ่มมาเพิ่นก็มาทักทายเนาะบ่แม่นน้องสาวตุ่มเด้อก็คือเป็นน้อง ที่รู้จักกันเนาะ มันพอเห็นตุ่มมาเพิ่นก็มานั่งทักทายมานั่งคุยกันตามประสาคนบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องโดนๆเนาะสิได้พ้อกันเนาะก็ นี่ล่ะ ต่างบ้านต่างเมืองเนาะเราก็ต้อง นี่ล่ะพี่น้อง ตุ่มก็มากินอันนี้เส้นข้าวเปียกแม่ซื้อมาตั้งแต่ปากเซพี่น้อง ข้าวเปียกเส้นสดโอ้ยได้กินแล้วแบบ คิดฮอดบรรยากาศทางบ้านเนาะ นี่ล่ะพี่น้องขอแก้ตัวใหม่เนาะรอบนี้ขอ
จ้า
เราจะเอาก้อนไป
สิฮอดเวลากลับแล้วพี่น้อง อันนี้คุณแม่ อันนี้แม่ เนาะ เอา <laughs> หลานก็อยากเข้ากล้องนะ
อ้ายก็จะเข้ากล้องนำป้า
เนาะอันนี้ก็สิพาเราไปเที่ยวเนาะบางสิกลับเพิ่นว่าสิกลับประมาณเดือนไอ้
วันที่13
13บ่13 12 13
เป็นแบบ12 13
บ่เพิ่นสิกลับ อันฝั่งลาวเนาะโอ้เสียงค่อยๆแน่จ้านั่นหลาน <laughs> อันนั้นเป็นลูกของไอ้น้องสาวหลานเนาะอันนี้แม่
เบาๆเบา
ว่าสิพาเพิ่นวางแผนไว้ว่าสิพาไปเที่ยวอัน ไปทะเลบางแสนแล้วก็สิไปเที่ยวแถวอันอหย่างนี้นะแถวกรุงเทพเลยล่ะพี่น้องเนาะสิไปไหว้วัดพระแก้วถ้าติดตาม ชมคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า <laughs> เสียงดังแท้เฮ้อ
โอ้ยเสียงหัว
เป็นร้านน้อย เป็นลูกน้องสาวหลาพี่น้องนี่นะเนาะเดี๋ยวก็สิแม่เพราะว่า
เก่งเก่งเลย
เพิ่นสินอนอยู่นี่เพราะว่าเขามีลูกสาวอยู่นี่นะเขาสินอนนำแม่เนาะเสียงค่อยๆเลยจ้าสาวหลา
เบาเบาเบา โอ้ย
เนาะแม่เพิ่นสินอนอยู่พี้ก่อนเดี๋ยวใกล้สิกลับบ้านแล้วสิเอาเพิ่นไปนอนพุ่น
โอ้ยเก่งหลายล่ะ
ลูกเขยเพิ่นก็อยู่พุ่นแหละเนาะเดี๋ยวใกล้สิกลับบ้านก่อนสิเอาเพิ่นไปนอนพาเพิ่นไปเที่ยวแล้วก็ ไปนอนพุ่นจักคืนเนาะ
จักสองคืน
จักสองคืนนั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็สิเมือก่อนให้เพิ่นก็สิอยู่นำลูกสาวหลาเพิ่นอยู่นี่ก่อนเพราะว่าเขา
ลูกเขาอยู่นำ
ลูกเขาเขาก็ต้อง นอนนำแม่เขาเนาะ
ไปก็คิดถึงเขาคือฮอดลูกเขา
เดี๋ยวนะ เนาะไปมาแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดีพี่น้องไปเดี๋ยว ว่าสิไปแวะซื้ออันนั้นนี่เด้เนี่ยได้กาแฟ ของฝากจากลาวกาแฟกับอันผักอีคูพี่น้อง
อืม
เอาเมื่อตำผักอีคูนี่ผักอีคู กับปลากระเตาแล้วก็กาแฟ ไปสิเดินทางกลับพระรามสองแล้วพี่น้องสิไปว่าสิไปแวะซื้อเกิบให้ลูกสาวหลาก่อนไปแล้วแม่บัดนี้ บาย บ๊ายบายหนู บ๊ายบายลูก
พูดบ๊ายบายได้เหรอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลาบ๊ายบายเด้บ๊ายบายเด้
ลูกสาวหลา
ว่า
ลูกของคุณลูกของน้องลูกสาวหลาเพิ่นนะหลานเพิ่นก็เลี้ยงหลาน
บ๊ายบายที่ลูกบ๊ายบายที่ลูก
บ๊ายบายพี่บายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายที่
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไป
เ
ไปแล้วแม่แล้วบัดนี้
ออ
ไปแล้วสิมาไหม ไปวันที่30เนาะเดี๋ยวสิ
บ่บ่ซื้อใหม่นะ
แม่นมันที่ 30
มันอันนี้อยู่ มันได้อยู่แต่ว่าคันเราไปข้างนอกต้องซื้อไมค์เพราะได้ซื้อไมค์แต่ว่าเสียงนี่ก็
เสียงเสียงมันอยู่หลุดบ่ได้
โอเคอยู่ได้ยินอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เสียงมันยังสลุดอยู่เนาะเดี๋ยวค่อย พัฒนาไปเรื่อยๆแหละบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วบัดนี้
ไปบ๊ายบายป่าเลย
ไปแล้วแม่ บ๊ายบายอี
<laughs> บาย
ไปแล้ว กลับพระรามสองแล้วพี่น้องไป เนาะก็ สิแวะไปซื้อ อัน
รถไฟเนาะ
ซื้อเกิบให้ลูกสาวหล่ะ ว่าสิเป็นกีฬาสีเนาะไปแล้วอันนี้ทางนี้เป็นห้องเช่าเนาะอยู่ห้องเช่า ไปแล้วไปซื้อเกิบลูกสาว